เวลาที่วันนี้เรารู้ครับว่าแฟนของเราเนี่ยมีมือที่3ต่างๆพวกนี้คนที่สามารถแก้ปัญหาได้เร็วที่สุดคือคนที่ไม่วีนไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับคือการ ถ่ายรูป คู่กันกับแฟน โพสต์ลงโซเชียลมีเดียครับในขณะเดียวกันครับรูปคู่เนี่ยเอาไปเปลี่ยนตามช่อง โปรไฟล์โซเชียลมีเดียทุกช่องทางในขณะเดียวกันครับแฟนก็ปฏิเสธ ไม่ได้ครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันจะปฏิเสธเราด้วยเหตุผลอะไรครับ การเปลี่ยนโปรไฟล์ รูปคู่กันกับแฟนเขาปฏิเสธไม่ได้ ไม่กล้าปฏิเสธ ในขณะเดียวกันเราจะผิดตรงไหนถ้าโพสต์รูปคู่กับแฟนลงโซเชียลมีเดียปรากฏว่าเขาก็พยายามติดตามผลอยู่ตลอดเวลาปรากฏว่าเขาไปเจอแชทว่ามือที่3กับแฟนของเขาทะเลาะกันแล้วก็บล็อกกัน
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ